เอออ่ะสวยคูณสิบไปสี่สิบบาทนะคะทุกคน มาอีกยี่สิบห้า สวยดอกนี้หกสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆเออมา เงินรางวัลก้อนโตนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Lucky Neko นะคะหรือ เนโก๊ะนำโชคนั่นเองนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะทุกคนฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากสามร้อยรับสามร้อยฝากสี่ร้อยรับสี่ร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยบาทกันเข้าไปเลยนะคะนะถ้าเพื่อนอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะทุกคนเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมาลองเล่นแต่แบบอ่าไม่อยากรับโบนัสไม่อยากรับโปรโมชั่นนะคะก็ฝากไม่มีขั้นต่ำนะกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยไม่รับโบนัสนั่นเองนะคะส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะมาเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ทุนที่เราเอามาวันนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวเราจะขอเปิดไปที่เบ็ดห้าบาทเลยแล้วกันนะคะไปะเปิดไปที่เบ็ดห้าบาทเลย อือหือเอออะ ได้อยู่นะหกสิบบาทคูณสอง หนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะคะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตนะคะนะอ่ะแค่นี้ก็ได้กำไรมาร้อยหนึ่งแล้วนะอ่ะ เลิศอยู่นะคะไปต่อจากเบ็ดห้าบาทกันยาวๆอย่าบอกนะว่า scatter จะเข้าทุกคน scatter มาหรือเปล่า scatter มาหรือเปล่าโอ้โห อ่ะมาไหมแถวนี้แถวนี้อุ้ยเตลิด มาอีกแถวหนึ่งแถวสุดท้าย scatter ลงหรือเปล่าทุกคน โอ้โห scatter ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะไปเริ่ม อุ้ยซูชิ โอ้โหเงียบกริบผ่านไปสี่รอบเออซูชิมาหน่อยสิบสองบาท คูณมาคูณมา เอออ่ะสวยคูณสิบปลายสี่สิบบาทนะคะทุกคน มาอีกยี่สิบห้า สวยดอกนี้หกสิบสองบาทนะคะเพื่อนๆเออมา เงินรางวัลก้อนโตนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ พัด เออ สวย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มา คูณสิบหกไป เก้าสิบหกบาทนะคะทุกคนนะ โอ้ย ดอกสุดท้ายปิดสวยนะ สองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะทุกคน รางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็เราเนี่ยมีอยู่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันเป็น bet สิบ บาทแล้วกันเนาะ เอา bet สิบ บาทแล้วกันปะ เรื่อยๆเรื่อยๆ มา สิบตรงมา เออ สวยดอกนี้ วายมา เอ้ย อุ้ย scatter สามตัวทุกคน scatter ลงหรือเปล่า scatter ลง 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 โอ้โห scatter ลงมาเป็นที่เรียบร้อยจ้า bet สิบบาทรอบนี้ อุ้ย มาห้าตัวเลย โอ้โห สิบสี่ free spin หกตัวเลยมั้งเมื่อกี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ หกตัวจริงๆด้วย ซูชิสวย คูณแปด ปลาย สี่สิบแปด บาทนะคะทุกคน โอ้โห ดอกนี้ต้องลงแล้วนะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ มา มาอีก ยี่สิบสี่ โอ้โห ซูชิเรียงแถวมาอย่างสวยอะตะเกียเงินรางวัลก้อนโตมา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท คูณสิบสองไป แปดสิบสี่ มา คูณสิบสี่ไป สองร้อยยี่สิบสี่ เงินรางวัลก้อนโตมา สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ อ่ะ ฟรีในฟรีไหม โอ้โห คิดว่าจะฟรีในฟรี คูณมา โอ้โห คูณยี่สิบสี่แล้วอ่ะ มันจะเข้ามาให้เราอีกแบบ เอ้ย คูณยี่สิบแปดไป เจ็ดสิบบาท เออ สวยดอกนี้ สิบสี่ บาท สวย มา มา คูณสามสิบสอง สามร้อยแปดสิบสี่ บาท มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาทุกคน ห้าร้อยสิบสอง บาท คูณไป หกสิบสี่ โอเคนะคะนะก็ จบไปที่เท่าไหร่นี่ สามพันสองร้อย บาทนะคะทุกคน ตอนนี้นะก็มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งเราได้กำไรมา สามพันเจ็ดร้อย เลยนะทุกคนนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะคะ อย่างที่เราบอกถ้าเพื่อนอยากมาลองเล่นเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย